สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในเกม Immortal Soul Black Survival นะครับ ซึ่งวันนี้นะฮะต้องย้ำกันอีกทีว่าไอเทมโค้ดที่แจกนะครับสามารถใช้ได้ถึงสิ้นเดือนนี้นะครับผม โดยโค้ดเนี่ยผมแปะเอาไว้แล้วใต้ description นะครับ สามารถไปกรอกกันได้เลย แล้ววันนี้นะครับแน่นอนว่าผมจะพาคุณผู้ชมไปลง rank นะครับด้วยตัวละครสายเลือดไทยหนึ่งเดียวในเกมนี้นั่นก็คือ นี่
I traveled all over the world.
ณัฐพล ครับผมชื่อเนี่ยก็บอกแล้วว่าเป็นตัวละครไทยนะฮะและประวัติของเขาก็ให้กดดูบันทึกการวิจัยนะครับนี่ปึ๊บนะครับ
Can still walk more, though.
ณัฐพลเลียมไลนะครับอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ประเทศไทยเป็นช่างภาพนะครับเขาเป็นนักถ่ายภาพอิสระที่ร่อนเร่ไปทั่วไม่เคยพักการถ่ายภาพเขามองโลกในแง่ดีและปรับตัวได้ดีพอนะครับบลาบลาบลานะครับซึ่งก็จะมีประวัติของเขาสั้นๆพอสังเขปนะครับผม โอเคทีนี้มาดู skill ของณัฐพลกันบ้างนะครับ skill เส้นทางการเวลาเนี่ยจะเป็นประเภทพื้นที่นะครับก็คือเข้าไปใน map ต่างๆเนี่ยเราสามารถกดใช้ได้โดยณัฐพลเนี่ยจะตั้งกล้องเอาไว้นะฮะเป็นเวลา หกสิบ วินาทีเพื่อบันทึกภาพนะครับและพอถ่ายภาพเสร็จเราสามารถกลับไปที่ map นั้นอีกครั้งเพื่อเก็บ อี เอ็กซ์ พี ได้ด้วยส่วน skill ในการต่อสู้นะครับคือ skill จับภาพนะฮะทุกๆการโจมตีปกติเนี่ยจะสร้างสถานะเป็นประเด็นเป็นเวลา สิบ วินาทีซึ่งสถานะเป็นประเด็นเนี่ยจะลดเกราะของคู่ต่อสู้ลง สิบ บวกเลเวลคูณสองนะฮะถ้าพื้นที่นั้นถูกถ่ายรูปโดยณัฐพลไปแล้วเนี่ยเกราะของคุณจะลดเพิ่มอีก สิบ หน่วยซึ่งเป็น skill ที่สามารถสร้างความได้เปรียบในการต่อสู้มากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องตั้งกล้องถ่ายภาพไว้ทุกๆที่ที่เราไปนั่นเองนะครับโอเคมาดูความถนัดกันบ้างนะฮะความถนัดของณัฐพลเนี่ยก็จะเป็นกำปั้นและปืนนะครับซึ่งเป็นสอง choice ที่เราสามารถเลือกใช้อาวุธได้นะฮะส่วนใหญ่ถ้าเป็นผมผมจะใช้หมัดมากกว่านะครับไม่ค่อยใช้ปืนนะเพราะปืนเนี่ยมันจะมีเสียงดังเรียกศัตรูนะครับเดี๋ยวผมจะลองเล่นณัฐพลให้คุณผู้ชมดูนะฮะว่าโหดมันฮาขนาดไหนอุ้ยเลือกตัวละครก่อนดิ เอาละครับเนื่องจากเรามุ่งมั่นจะเล่นสาย หมัดนะฮะก่อนอื่นไปที่
Are you sure?
ป่าก่อนเลยนะครับไปที่ป่าเพื่อวางกล้องก่อนนะฮะ
I don't.
จากนั้นก็ไปที่ตรอกนะครับพอมาถึงตรอกปุ๊บเนี่ยก็เดินหาเลยนะครับ สนับมือผ้า รองเท้าเอามาก่อน คือทุกอย่างต้องทำไปด้วยความเร็วนะฮะเพราะว่าเลเวลเราสูงแล้วเนี่ยคนที่เราเจอเนี่ยก็จะโหดโหดขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถ้าทำช้านิดนึงอาจจะตายไวไปเลยอ่าได้ถุงมือผ้ามาแล้วนะครับหนึ่งอันนะ โอเคเจอไวมาก ทิ้งแล้วเราก็ไปที่ ไปที่ป่าได้เลยนะครับแต่ว่าป่าเนี่ยเราจะยังถ่ายรูปไม่เสร็จนะเพื่อหาแร่เหล็ก โอเคพอได้แร่เหล็กมาแล้วนะครับเราจะสร้างเกราะมือใช่ไหม ให้เราไปหาเศษโลหะที่จะเป็นโรงงานกับสลัมนะครับก็ไปที่โรงงานได้เลยนะ skill ถ่ายรูปพร้อมแล้วก็ตั้งไว้เลย
What's this?
อะไรของท่านเนี่ย มาทำอะไรผมเนี่ย
Watch out!
เฮ้ยเธอเรามาหาของ
Watch out!
หลบไปดิ
Watch out!
เป็นคนที่ไหนเนี่ยท่านเนี่ยเป็นคนจังหวัดอะไร
Yeah! Watch out!
เฮ้ย อย่ามาทะลึ่งเด้อ อ่าได้เศษโลหะแล้วครับ ก็เอามาสร้างเป็น เอามาสร้างเป็นเหล็กนะแล้วก็สร้างต่อเป็นถุงมือเราก็จะได้ถุงมือที่ดีขึ้นนะ ตอนนี้นะครับให้กลับไปที่ป่าอีกสักรอบหนึ่งนะครับเพื่อหาหนังสัตว์นะ อ่าโอเคสวยเลย เราก็จะสามารถสร้างถุงมือนี้ปึ๊บ แล้วก็สร้างถุงมือแยบปึ๊บแล้วก็รวมกับถุงมือเสริมพลังปึ๊บ อ่ะ โอเคตอนนี้เราได้ถุงมือโหดมาแล้วนะฮะให้เราไปที่วัดนะครับเพื่อหาชุดป้องกันอีกสักนิดสักหน่อย
Sorry.
เอาต่อยไปก่อนอุ้ยถึกว่ะ ถึกว่ะคนนี้ถึกว่ะ ถ่ายรูปไว้ก่อนฮะ คือตอนนี้ขนาดหมัดเราแรงมากแล้วนะ เรายังแบบ โอเคได้ผ้ามาฮะ จริงๆได้ผ้ามาแล้วเนี่ยไปหาน้ำมันเพิ่มยังได้เลยนะ
Watch out, my
เอาเฮ้ยมาอีกแล้วเหรอนาย อุ้ย
Sorry. Yeah.
อุ้ยวัดกันแล้ววัดกันแล้วล่ะ
What's
วัดกันแล้วล่ะ เอาล่ะ
Sorry.
ผมว่าผมเอาได้ว่ะคนเนี้ย เฮ้ยเดี๋ยวกลับไปเอาก่อน เออเนี่ยชุดหลวงพ่อเนี่ยเฮ้ยมันสามารถอัปเกรดได้นี่ ปึ๊บ เอ้ย เอาล่ะสวยเลย
What's this? Yeah. Yeah. I have a
อืมเอาขนมปังมาดีกว่าฮะ เมื่อกี้เราบาดเจ็บจากการต่อสู้นะ โอเคทีนี้เราจะสร้างถุงมือเสริมพลังต่อนะครับเพราะว่าเริ่มมีไอ้นี่แล้วเราก็ต้องไปหาผ้านะครับก็จะมีสลัมกับสารกลางแล้วก็น้ำมันเราสามารถไปสลัมได้เลยนะหาทั้งผ้าทั้งน้ำมันได้เลย แต่ว่าที่นี่จะมีคนหรือเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจ เอามีว่ะเฮ้ยเจ๊โดนแน่ผมเอาตายผมเอาตายไปแล้วหนึ่งคิว
I have a Watch out.
เฮ้ย เรียบร้อยฮะเสร็จไปหนึ่ง กินยา หาผ้ากับน้ำมันครับปลอกแขน น้ำมันเจอละ ไป ผ้าโอเคสวยเลยได้ผ้าชุบน้ำมัน นี่สามารถสร้างถุงมือบาซีได้แล้วฮะก็จะเป็น ของขั้นสูงสุดที่ผมจะได้ใช้แล้วนะฮะ บักฮื้อเนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็น พุทธสรีระได้โดยใช้พระไตรปิฎกนะครับก็ไปที่วัดนะ พระไตรปิฎกนี่ต้องมาหาที่วัด ได้แล้วครับ พุทธสรีระ สามารถสร้างต่อเป็น ต้องไปจอกศักดิ์สิทธิ์กับไม้กางเขนต้องไปที่โบสถ์ครับ โบสถ์เรายังไม่เคยไปใช่ไหมโบสถ์ไปไม่ได้ตอนนี้ไปยังไงต่อดี ไปที่ป่าก่อนแล้วกันไปเก็บ อี พี ก่อน เฮ้ยอะไรเนี่ยอยู่ดีๆมีอีกามา โอเคครับเวลาไปสถานที่ใหม่ๆนะฮะให้ตั้งกล้องถ่ายรูปเอาไว้นะครับผม ไม่ว่าจะเป็น โรงโรงเรียนนะฮะก็ตั้งไว้ได้ เฮ้ยเมื่อกี้เราโดนโจมตีเหรอเนี่ย เมื่อกี้เราอยู่ไหนอยู่สถานีดับเพลิงไหนมาดูซิใครทำเรา
Sorry.
อย่าทำค่อยสู
So
เอาแม่ไปแล้วฮะเอ้ยยังไม่ตายเหรอเนี่ย
I have a question.
วิ่งหนีมัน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 น่าจะหนีไปโรงพยาบาล หรือเปล่า ตามล่าครับ
Watch out, my camera.
ไม่ไม่ไม่ขอโทษ หนีไปไหนสุสานทิวเขาอ่ะตามหา
Watch out.
เจอกันอีกแล้วเพื่อน ผมมาแรงผมมาแรงเธอแรงพอไหม
Sorry.
ตายไหมไปฮะสองคิวอุ้ยได้เกาะมา ว้าว โอเคทิ้งเลยฮะพวกเสื้อพวกนี้ทิ้งเลยเราฟาร์มของเอากับคนดีกว่าแบบนี้ อืมแต่ว่าตอนนี้เราเราเราเจ็บค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะฮะ เฮ้ยอะไรมาอีกคนแล้ว
What's yeah?
มาเอ้ยไอหมอนี่ไอหมอนี่มันมาแบบถึกๆอือหือแต่ถึกพอไหม
Watch.
ขอฟาร์มของจากนายแล้วกัน
I have.
ขอฟาร์มของจากนายแล้วกันหุยแต่ถึกว่ะ
Watch out. Yeah.
หุยแต่ถึกจัดว่ะเขากินยาสู้เหรอเขากินยาสู้เหรอคุณไหวหรือเปล่าขอของหน่อยสิ คุณปั๊มยาสู้ขอของหน่อยสิ
Watch out, my camera.
หนี โอ้เจ็บฮะเจ็บเจ็บเจ็บเราเองก็เจ็บหนัก วัดมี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 คนอยู่ที่วัด เราจะรอดไหมนะ
What's this? Yeah.
โอ้โหเฮ้ยหนีดีกว่า ไปไปอุสุสานไปสุสานพักก่อนพักก่อน โอ้ยตอนนี้ไม่มียานะครับ ประเด็นคือไม่มียา มีสุสานเส้นทางการเวลาเสร็จแล้วนะที่สุสานนะแต่ว่าอาจจะต้องต้อง ต้องฟื้นเลือดฟื้นสตามิน่าแบบเยอะเลย ตอนนี้คนที่เหลือรอดยังมีอีกห้าคนนะแต่ยังไม่ปะทะกันอ้าวโอเคมีตายไปอีกหนึ่ง โบสถ์นี่มันจะมีพวกน้ำมงน้ำมนต์นะฮะเพื่อที่จะทำให้เรา เฮ้ยอะไรครับเนี่ย มีคนเหรอ น่าจะโดนฟาร์มของไปเกลี้ยงแล้วมั้งโอเค ได้แล้วฮะอัปเกรดเป็นเครื่องประดับที่ดีขึ้นหน่อยนะครับก็จะมี หมวกที่เรายังอ่อนอยู่นะฮะ เกราะแขนก็จะใช้แผ่นเหล็กนะครับมีเศษโลหะ กับค้อน แต่ว่าตอนนี้ผมต้องการยาอ่าน้ำมนต์โอเค ได้น้ำมนต์มาหนึ่ง เฮ้ย สวย ใช้เลยฮะ Star Steel
We'll begin the fourth round of restrictions.
ใส่หมวกก่อน หมวกง่อยๆก็ใส่ไปก่อน
I have a...
อะไรเราคุณ ฮึ เป็นคนที่ไหนกันเนี่ย
What's...
เอาเจ๊ เจ๊จะไม่หยุด เอาเฮ้ย อะไรเขาเนี่ยอุ้ยโทษโทษโทษ ไปละ เราต้องไปว่ะ เราต้องไปที่อื่นว่ะ ไปเก็บ อี เอ็กซ์ พี ก่อน อือหือ ได้ใช้เลยฮะ คือแบบโคตรเจ็บ ตอนนี้เนี่ยจะบอกว่าเกมตึงมากนะครับ เพราะว่า ถ้าใคร ใครฟาร์มของช้านี่อาจตกเป็นเหยื่อ ผมไปเก็บ อี เอ็กซ์ พี ก่อน เอ่อ โรงงานไปได้ โอเค มีที่อื่นอีกไหมที่เราจะเก็บ อี เอ็กซ์ พี ได้ สลัมไปได้ นะครับ นี่เราจะสามารถอัพเลเวลได้นะฮะ เวลาเราตั้งกล้องเอาไว้ ก็จะมีแค่นี้นะ ตรอก ไปตั้งกล้องไว้ก่อน วิมีคนว่ะ
Sorry. Yeah.
เจ๊ เจ๊เนี่ยหนีผมมาหลายทีแล้วนะเจ๊
Sorry.
คราวนี้เจ๊ต้องไป โอ้โห หนีไปอีกแล้วอ่ะ หนีไปโรงเรียนป่ะ ไปดูดิ ไม่ดีไม่ดีครับ ไม่ดีไม่ดีแบบนี้คือไม่ดีนะ เพราะว่าเราไม่มี คืออาเจนั่นมันหนีไปเรื่อยอ่ะ คือเราก็เจ็บด้วยไงประเด็น แต่เราวางกล้องไว้หลายแมปแล้วนะครับ เพื่อลด defense ของศัตรูนะ ตอนนี้แมปมันจะค่อยๆบีบ ไปประภาคารครับ
I have a...
อ้าวเจ๊เจออีกแล้ว โอ้โห อะไรครับเนี่ ยอะไรครับเนี่ย
Watch out.
ตายที
Watch.
อืม กว่าจะได้ฆ่า
A total of three survivors remain.
โอ้เจ๊เอาเฮ้ย
Watch out.
โอ้โห มากันไม่หยุด
We'll begin the fifth round of restrictions.
โอ้มากันไม่หยุดอ่ะ อืม เศษโลหะ
Sorry. Yeah.
เอาเจออีกตัวหนึ่งแล้ว
I have a...
เจออีกตัวหนึ่งแล้ว ได้ฆ่าไหม หนีอีกแล้วอ่ะ โอ้ย แล้วเราก็เจ็บด้วยนะ ตอนนี้เหลือแค่สามคนสุดท้ายนะครับ แต่ว่าเราเองก็วิกฤตนะ เพราะว่าเราไม่มี เราไม่มีของปั๊มเลือดกับสเตมิน่า ตอนนี้ ที่ที่ไปได้น่าจะมีโบสถ์นะครับ โบสถ์ เผื่อจะเจอน้ำมนต์
Ah!
เออเอาเอาเอาขนมปังขนมปัง มีแค่ขนมปังฮะนาทีนี้ โอ้โห ของโดนฟาร์มเกลี้ยงเลย อ่าได้น้ำมนต์สวย เฮ้ย มีคน
Sorry.
เอา ได้คิว
Two survivors remain.
บวก บวกบวกเอาหมวก
We'll begin the sixth round of restrictions.
โอ้เหลือหนึ่งหนึ่งแล้วครับนาทีนี้ เหลือหนึ่งหนึ่งแล้วนะฮะ เอ่อแมปที่เขาจะไปคือโรงเรียนหรือเปล่า ไม่ใช่เจดิอุ้ยขอโทษ ทิวเขาไปทิวเขาฮะได้ อี เอ็กซ์ พี ด้วย
Watch out, my yeah!
อ้าวได้ของกิน เอาล่ะ เนื้อนก เหลือคนสุดท้ายแล้วนะฮะผมว่าเราไปจริงๆไปตามล่าดูก็ได้นะเนี่ยไปรับ อี เอ็กซ์ พี ด้วยนะครับเราอุ้ยหมีหมี
Sorry,
ขอโทษ
I'm in a hurry.
ไปที่ไหนดีอะอืมโบสถ์เหรอหรือวัด
Ugh, watch out, my
เจอมาจบกันที่วัดนี่แหละ
What's
มาจบกันที่วัดนี่แหละเธอ
Watch it.
มาจบกันที่วัดนี่แหละมาแล้วแมตช์สุดท้ายอุ้ยหนีหนีไปทิวเขาเผื่อเจออือหือเก็บมาก่อนไม่รู้ใครทิ้งไว้นะฮะแต่ว่าเราสามารถพักเติมเลือดได้เออเขาจะไปโบสถ์ไหมนะแต่ว่ามันมีทิวเขากับโรงเรียนนะครับซึ่งผมว่าน่าเขาน่าจะมาทิวเขานะรออยู่ที่นี่แหละนะครับพักชาร์จ
Yeah.
stamina รอเลยเพราะว่าอีกยี่สิบสองวินะครับมันจะระเบิดละผมว่าผมค่อนข้างได้เปรียบนะตานี้นะมีน้ำมนต์เติมเลือดแค่ได้ครั้งหนึ่งอ่ะผมว่าเขาโดนเยอะเขาของเขาก็ต้องล่อยหลอเหมือนกันนะครับรอมันเหลือตัดสินกันหนึ่งหนึ่งละเนี่ยเดินรอเลยเดี๋ยวมาแน่ไม่ได้แล้วเรามีผ้าโพกหัวแล้ว
We'll begin the seventh round of restrictions.
ไม่ว่ะเดี๋ยวนะเขาจะไปไหนได้อีกมีโรงเรียนกับทิวขาวเหรออยู่โรงเรียนเหรอ
What's this?
เอานี่ไม่มีเลือดแบบ นี้เธอเรียบร้อยฮะได้คิวครับผมนี่แบบนี้ก็แรงขึ้นแบบสวยงามไปเลยทีเดียว
I have.
โอเค winner ครับรอบนี้นะ แต่ว่าเกมตึงเหมือนกันนะครับเนี่ย อ่ะ
I've seen enough of this place.
นี่นะครับตอนนี้ผม อยู่ ในแรงค์ช้างนะครับ
Where else should I go?
ก็นี่คือคู่ต่อสู้ทั้งหมดนะฮะซึ่งเรานี่มาแรงค์สูงสุดเลย เป็นไงกันบ้างครับสำหรับความมันและลีลาบู๊ของณัฐพลนะฮะซึ่งจะบอกว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่ดีกว่ายอนอูซึ่งเป็นตัวพระเอกตรงที่เขาสามารถเลือกใช้อาวุธได้ถึงสองแบบนั่นก็คืออาวุธหมัดนะครับและก็อาวุธปืนนะฮะซึ่งตอนท้ายเกมเนี่ยถ้าเกิดคุณฆ่าตัวละครที่ใช้ปืนเนี่ยคุณอาจจะเก็บปืนมาใช้เป็น sub weapon ได้นะครับผมและการไต่ rank นะฮะถ้าเกิดคุณสามารถเล่นไปเรื่อยๆจนถึง rank สัตว์กินเนื้อเนี่ยคุณจะเจอแต่คนแบบโหดๆเลยนะฮะและเกมมันจะตึงและมันกว่านี้มากๆนะครับยังไงถ้าเกิดสนใจนะฮะลองดาวน์โหลดมาเล่นกันได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับบอกเลยว่าเกมเนี่ยลุ้นระทึกและมันสุดๆนะฮะหลังจากที่ไล่ล่าฟาร์มของกันแล้วเนี่ยมันบีบหัวใจเหลือเกินนะครับยังไงก็ฝากเกมนี้ไว้ในอ้อมใจด้วยนะฮะวันนี้ไปละครับสวัสดีจ้า